ลาแฟนจะจะมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจว่าจะได้นอกของมา เปิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดทิ้งจดหมายหน่อยบอกข่าวข่าว แล้วขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดตาพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟน แต่ก็บอกเคยเกิด ลาเคยใจใจ คิดถึงหน้าบอกเป็นกาเลย ละบางแม่ที่จนน้ำตาแลรินอดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเอ่ยเจ้าสร้างลืม และเมื่อไรฟ้าเกิมเกิมมอง และเมื่อไรฟ้าเกิม คือพิมพ์คนละเบอร์น่าจดหมายโอ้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  ดู แต่พวงมาลัยเป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยาม เออกลุ่ม เออคู่ใจโอ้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  เมื่อยามโอ้โอ้โอ้ กลุ่ม ขอบคุณท่านนะแฟนๆที่ยังหนาแน่น เป็นแฟนเรื่อยมา น้องมองคืออูดน้องพิมรักกันเป็นปียังไม่ลืมสักครา จากไป ก็เป็นกายา จากไป ก็เป็นกายาแต่ใจ นางจะรักมันเดียว อีสานแรงไกลไม่แรงน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาหลอกให้ได้คุณค่า ไม่เคยแก้ อดีตความหลังเลือนเลือน อดีตความหลังเลือนเลือนกี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม อ้าว โอ้ยได้ชายยังเป็นเพื่อนอย่างไรจะหาพอเพียงพันไปไตก็นำจันตองเมื่อไปก็ต้องเติมตั้งแต่เริ่มผัดแผ่นน้ำมันบ้าจะได้จากปีกันให้จัดดอกของไทยให้เกียรติว่าฟ้องมาลัยที่ใครให้เกินถึงพันหนึ่งถึงแค่เป็นเจ้าโก ยอดยอดยอด พระละกาสังทอง ลอยมาลองสอนนกตัวทอง จอง อยู่จะพ้นเป็นบางห้องไม่มีร่างไปแน่ไปเรื่อย ตื่นเช้าก็ต้องจะมองก็มีจะนอนไหนเออ คืนนี้ก็ตุ้มกว่าน้ำใจข้ามาก่อนก่อนนะพี่เอง ก็บ่จับบ่พี่ทองจะบ่ละข้าวของจะละสันลัง สุขหายบอนได้ฟ้าแฟนยงนางอยู่กับ อย่าจะละจะเลือนเลยอย่าจะละจะเลือนเลยเสียงไก่กระสุนสันฟ้าฟ้าสุขสันต์ของพระองค์กันเกิด สุขสันต์ของพระองค์กันเกิดที่บ้านขมิ้นใหญ่หน่อยสบายว่าเสียกันของให้เจ้าความสุขของบางอย่างก็สุขนั่นเลิกคือตอนจะมีสุขคือตอนจะมีสุข อ้าว โอ้ยแดนเซอร์อยู่ข้างล่างเด้อบัดนี้ อ่ะ ขอบคุณค่ะ กราบขอกราบสวัสดีกราบนมัสการไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของพิมพ์ใจพร้อมด้วยอาทีมงานค่ะมื้อนี้มาแบบ ฉบับ กระทัดรัดกระเป๋าหิวนะคะประหยัดนะคะประหยัดแบบใดหมอลำก่อนน้องแก้มนภานะคะมีน้องแก้มนภาสมานหน่อยอ่านกเขาขันส่วนมากกสิบ่ค่อยมี ดนตรีเท่าที่ควรนะคะเพราะฉะนั้นมวลมมวลอดสาฟังเอาเด้อพี่น้องมาแบบแบบถ้าหากว่ามีดนตรีหลายๆชิ้นก็อาจสิมวนแห้งแต่ตอนนี้ก็สิมวนน้อยนะคะขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาขอบคุณสำหรับรางวัลและเสียงตบมือให้กับทีมใจและทีมงาน โอ้ย กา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 ก โอ้ย ว่าฟ้าเอ้ยฟ้าของไก่ เรามองทางมึงพลันใจ อีนางน้องได้น้อง ลาเสียงฟ้าของนั้นนั้นเดือนเมษาไก่สีเสียง นางเป็นนา ส่องแต่ทางคืออิลกา ลองบ่ลง นานวลในโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยน้อง โอ้ย ลาลา ลาพ่อเปิดผ้าออกกวงเห็นฟ้าให้ส่องพอสลุ และใจยังหลอกเมามัว ละควงพี่ชาย บ่มี และยังคะนิ่งถึงแก้วแฝดนางผู้ไปเที่ยวเลี้ยวขึ้นบนห้องฟ้าละเห็นฟ้าเป็นลังหง สายลมไหลพันขึ้นเมืองอุดรก้อนเมฆยาวสาวเรศแห่งเสือ โอ้เย็นให้ดอกบึง เหลือแค่เหงือลืมนั่งซ้ำไปกุงบ่ยุ่งเกี่ยว ลืมข้าวเหนียวปนเขียดโมลืมสิ้นว่าเจอฟาง ละนางนอนข้างนั้นให้หัวใจ แตกเป็นเสียงเสียงฝากไปให้อายใส่สู่ผู้อยู่กรุง ละให้กลับคืนสู่ทุ่งดินเก่าชาวอีสานโอ้โห ทรมานพิมพ์ใจละของพี่ชายทุกแรงเศร้า ละของพี่ชาย ทุกแรง เศร้า อ้าว อ้าวแดนเซอร์มาแล้ว โอ้ยได้ใจฟังเด้ออ่ายไล่ใจให้แฟนเพิ่นฟังเด้ออ่ายไล่ใจให้แฟนเพิ่นตอกกระเทิดได้เกี่ยวบ่ใจเลี้ยวแบ่งซองคิดฮอดน้องแนวรอทนหัวตัวให้สาวนางคอยจากกระป๋อมง้อยใบ หัวใจของน้องมากรุงหัวใจของน้องมากรุงร้อนรุ่งกลางเดือนเมษา โอ้น้อเจ้าผู้นุ่มบ้านนาสินสกันเมษาจะมุ่งหน้าไปกรุงแสงสีเอ่ยนกวนตาแสงสีเอ่ยนกวนตาทิ้งให้สาวบ้านนาให้นางคอยคอยงาม ใจเอ้ยยังแลชา ใจเอ้ยยังแลชาพอแต่คิดถึงเขาเขาเขาไม่แลบอกบางวันน้องอยากไปนอนโลกใหม่บางวันน้องอยากไปนอนโลกใหม่เอารกแกให้ปากอ้ายตายถิ่นใจไฟความรักได้ฝากแน่ทรที่เป็นตะกี้พิมพ์จะให้ฝากไปใช้คนโกฝากไปใช้คนโก อ้าวขอบคุณค่ะคนละครึ่งกำลังสีมาเราเด้อพี่น้องบ้านนี้ เอ คอยได้ใช้ผู้เรื่องใจคันมามีไปงามพออยากทำไปยิกแต่เราละกิ่งทางที่ก็นายมีผู้ปันเพราะอะไรมีตรองห้องมักน้องถูกจึงหวังแง่นแม่นที่เอาเงินคำถูกลงสีปลองน้องมาไก่สมใจแหละแสนปะไกกันกาเกิดยังมันดังวัง ตั้งช่างดีกว่าเขารักกับใจจริงนักมาแค่ละควงกันมา อยู่ที่คุยกันต่อดามันปวดราแทบจะบ้าจริงๆอยากร้องให้ดังก้องกูก็เลิกได้รู้ว่าคนอื่นเขาจริงเห็นเขาสองอ้อยอ้อยจริงมาขอจริงจริงอยากจะข้างเขาตา มองเรามาละเศษกระดาษก็จึงมาขาดทำลายลงไป อยากเอามีดกรีดดูหัวใจว่าเลือดข้างในสีดำหรือแดง เขาเก่งเขาแสดงจันยาตัดตาคนงอเขาเก่งเขาแสดงจันยาตัดตาคนงอโตมาคนละบอกโกก็ละใส่บ่ละเธอและอายใจร้ายหน้าเธอเธอและอายใจร้ายหน้าเธอเมื่อฉันเพ้อเธอก็ควงใครมาลืมสัจจามาละช้ำมันชอบมันคนเอาหอกอย่าฟันกลางใจพัดมองไม่ตั้งบลิงกันใจนั่งตู้ไม่เพียงมองค่อยถนอมบอกให้ใจเจ้าคุณม่วงคุณว่าตัวหรือน้องตัวแนวใดสังตใจทำลกประจงเลยทำได้คิดคิดไปหรือต้องเอ็งบอกของแสดงเป็นตัวร้องให้นางเอกเขาหนึ่งคือจะเขาเอาผืนใจน้อยสร้างเป็นไม่เห็นได้ฟังใจข่าวไม่ควงรอกเจ้าทาไม่ควงกันมาแต่นี่มาต่อนะต่อตามมันจะปวดอุราที่จะให้อย่าตา สงสารหัวใจฉันเถิดลองให้ฉันเกิดเป็นหญิงตาดำดำ ไม่ไกลจะสร้างบาปสร้างกรรมอย่าท่านเถิดอย่าทำขอร้องเถิดคุณ ใจบุญพอแต่มองเห็นคุณชะละต้องใจอ่อนคุณใจบุญพอแต่มองเห็นคุณชะละต้องใจอ่อนเป็นเราเอาความห่อคือไอ้บวบร้าย ไม่ไปไม่กินพออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาทำย้ำยี หัวใจไม่เบื่อเขาสักทีอย่างว่าเขาดีก็รักหลุดไป พี่จ๋าจะบอกน้องแก้วทำอย่างที่แล้วทำเพื่ออะไร ป้องกันอย่างสาสมใจแม่แรกจะให้น้องตายทั้งเป็น ไม่เก็นและหัวใจพันผูกก็บอกไม่ถูกไม่รู้เป็นอย่างไร อยากหนีไปให้ไกลๆข้ามดาวฟ้าได้ดำดินดินบนหัวใจโยนใจโยนมาเหลืออดเหลือทนพอยากพอที่สมนักมาผลดอกอายตายหนาอยากคุกคิดกวงกวงแต่ความใส่เต็มตาคิดกวงกวงแต่ความใส่เต็มตาพ่อจะหาพื้นยิ่งให้วิ่งลงเมฆใจวิ่งลงเมฆา เออขอเสียงหน่อยแล้ว เทสเทสเสียงค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่คันไล่กันอยู่เรื่อยๆนั่นคือหมอแค้นเมื่อยค่ะต้องเอ่อซอยกันจักหน่อยเนาะเพราะว่าบ่มีแนวซอย